สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่ แผนกของเด็กเล่นของที่ไหนนะสยาม
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามนะครับมาดูของกันเบื้องต้นเราเห็นเลโก้เลย นะครับเลโก้นะมาดูว่าไอคอนสยามเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่เลโก้นะเป็นตัวต่อของญี่ปุ่น ก็น่าจะเหมือนกับห้างทั่วไปแหละเนาะ นะครับมีเด็กๆกัน
นี่ชอบคนนี้แต่ลุงชอบกัน
ไหนเลโก้นี่มันตัวต่อญี่ปุ่นหรอก
นี่ไงอยากได้
อยากได้อะไร รถเหรอ
เปลี่ยนใจเลย
เก็บตังค์นะเก็บตังค์นะเขาหน้ามาเอา
อยากได้คันนี้เลย
ดูราคาไว้ดิดูราคาไว้ ตัวต่อญี่ปุ่น มีหุ่นยนต์ด้วย
บาท
ครับพาไปดูเบนเทนหน่อยอยู่ตรงไหน
ฮะ
เบนเทน ก็อันนี้เป็น นี่ไง ไอ้นั่นอะไรนะ
เดี๋ยวนี่คืออะไร
ไม่เคลื่อนไหวแล้วทานหมดแล้วมั้ง นะครับของทาคาระโทมี่ ซอยนะซอยซอย
มีมือธานอสกับมือฮักด้วย
ซอยซอยธานอสด้วย
ไหน
อันนี้ครับมากับหลานๆลูกๆซอยซอย
ก้อนทอบาลานซ์จะปักเกอร์ สไปได้ไหม
ค้อนค้อน ค้อนค้อน โบราณค้อน
คอนทอคอนทอ
นี่มีอะไรเนี่ยเฮ้ย อันนี้มันคือยูเนียนี่หว่า
ไม่ เขาไม่สนใจเลยเหรอ
มาโยเนีย
ไม่สนใจเลยเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะอะไรนะบอกชื่อใหม่ดิมันคืออะไรนะ
ค้อนยูเนีย
โยเนีย คอนโยเนีย
มีหน้ากาก
พูดแปลกๆหน้ากากไอรอนแมนครับ
อันนี้หน้ากาก
อยากได้อะไรเก็บตังค์กันไหมเด็ก
ไม่มีอะไรอยาก
ๆวูทรานส์ฟอร์เมอร์
เราไปค้อน
เห็นอะไรที่อยากได้แล้วมัน
ทรานส์ฟอร์เมอร์ไอรอนแมนนี่ นะครับอันนี้ที่ ไอคอนสยาม
ไม่ขึ้นไปอีกชั้นเหรอ
ไอคอนสยามใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค ก็ ไปดูฝั่งนู้นกันมั่ง นะครับมาเวลนะก็ประมาณนี้ก็เหมือนห้างทั่วไปแหละ
มีถุงมือคานอส อุ้ยมี
ตกใจอ่ะอันนี้คือถุงมือตานอสกดใหม่ดิ
อ๋อกดแล้วมันจะนี่ด้วยค่ะ
กดซิมีเสียงมีไฟนะ
อย่าไปจับเยอะ
เรียก Infinity Gauntlet หนูซอยสวยไหมนะ
กลัว
ซอย ซอยไว ซอยวอย นะครับดูผ่านๆไปนะของไอคอนสยาม นะครับก็ เหมือนกับห้างทั่วไปแหละเนาะ ครับนะโทนี่
มีแล้วมีแว่นตากันแดดด้วย
โอ้โห ประมาณนี้ พูดตรงๆเลยป่ะว่า <laughs> พี่ว่าของไม่เยอะ <laughs> ก็อย่างว่านะที่มันเป็น ส่วนมากเป็นพวกเสื้อผ้าแฟชั่นมากกว่านะของเล่นก็พอมี แต่ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับ อันนี้มีรถแบทแมนด้วย ก็พอมีนะ พอมีให้ดู
Hey, wait a second. I better find the unit.
โทมัส
Torture.
โทมัสโทมัสอ๋อมีทางนู้นอีก ใหญ่เหมือนกันอ้าวว่าไป เลโก้นะครับ มีเซลล์อยู่เยอะเลยนะครับ ไอคอนสยาม
แล้วก็ พอ
อุลตร้าแมน
ถ้าใช้105มันต้อง800มัน200 200 200 4ใบใช่ไหมมันต้อง800มันต้องมี200
ประมาณนี้นะ อุลตร้าแมนของบันได เลโก้ นะนี้ เซลล์ 80% นะครับใครอยู่แถวนี้ก็ลองมาเดินดูนะที่ห้างไอคอนสยามนะครับประมาณนี้นะ ก็มีพอประมาณนะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ